สวัสดีค่ะ เข้าสู่ช่องป้าคำใส ชาแนลนะคะ ก็จะมาทำคลิปก่อนนะคะ บอกอ่าลูกๆหลานๆพี่ๆน้องๆ โทรศัพท์ป้าคำใสที่รับไลน์แล้วก็ รับโทรที่ไลน์ รับไลน์รับโทร ข้อมูลอยู่ในนั้นหมดแต่ เมื่อวานนี้ว่าจะถ่ายรูป แล้วก็ เสียบปลั๊กก็มันขึ้นตัวจีน แล้วเอามาร้านวันนี้เขาบอกว่า ทำ อันนั้นใหม่ ทำโปรแกรมใหม่แล้วก็ข้อมูลก็หายหมดก็เลยไม่กล้าทำ นะคะ เพราะว่า จะเอาไปถามร้านอื่นว่า ซ่อมแล้วกู้คืนได้ไหมที่ไลน์แล้วก็ข้อมูลทั้งหลายแหล่ อยู่ในนั้นหมดนะคะอยู่ในเครื่องนั้นหมด ก็เลย ยังไม่ได้ทำอะไรเลย ป้าคำใสยังไม่ได้ทำอะไรเลย ก็งงอยู่คนไหนโทรก็ อ่าเครื่องนี้ยังรับไม่ได้นะคะเรื่อง อ่าเครื่องตัวนี้นะเห็นคนโทรมาหลายครั้งอยู่ สงสัยอ่านอกนะคะเพราะว่า อ่าโทร อ่าแล้วก็รับก็มันรับไม่ได้เครื่องนี้น่ะเครื่องที่ ป้าคำใสออกไลฟ์สดนี้ มันรับไม่ได้เลย พอรับมันก็ดับรับก็ดับไม่ ไม่เหมือนอ่า เครื่องอ่าศูนย์ เก้า หก ห้า ศูนย์ สาม หก สาม สี่ หนึ่ง แต่มันดันมาเสียนะคะ ก็เลยไม่ได้ทำ ก็เลยรับไม่ได้ อ่าเครื่องใหม่นี้ ศูนย์ ศูนย์ เก้า หก ห้า ศูนย์ สาม ไม่ใช่เนาะ ศูนย์ หก ห้า เจ็ด ศูนย์ ห้า เจ็ด สี่ สอง แปดนี้มันมันรับไม่ได้นะคะ ก็เลยป้าคำใสก็เลยไม่ได้รับเพื่อน ก็ขอโทษด้วยเด้อโทรศัพท์มันเสียกำลังเข้าสกล จะให้เขาดูให้ว่ามันเป็นอะไร ถ้าข้อมูลมันหายหมดแล้วก็ จะทำโปรแกรมใหม่ ก็จะเอา เข้าไลน์เข้าอันนี้มัน ไม่รู้จะพูดยังไงนะคะ ทำไม อยู่ดีๆก็ วางอยู่นั้นตลอดนะคะ อ่าโทรศัพท์ พอจะเอามาถ่ายรูปเมื่อวานนี้ จะถ่ายให้คุณพี่นิวยอร์กก็เลย ถ่ายแล้วมันถ่ายไม่ได้มันขึ้นตัวจีน ว่าไฟหมดก็เสียบปลั๊กก็ มันไม่ได้หมดนะคะ ก็เลยงงก็เลยเอามาหาร้าน อยู่ที่เต่างอยเต่างอยเขาบอกว่า อ่าต้องทำโปรแกรมใหม่ แต่ข้อมูลในเครื่องมันหายหมดนะคะ ป้าคำใสก็เลยไม่อยากทำเพราะว่า ข้อมูล ติดต่อเพื่อน ไลน์อะไรก็อยู่ในนั้นหมดนะคะ ก็เลยไม่อยากทำ ก็ป้าคำใสก็กำลังจะไปสกลมาหาหมอ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็มาดูร้านโทรศัพท์เอาให้เขา เขาดูให้เขาบอกว่าทำไม่ได้นะคะ เพราะว่า ข้อมูลมันหาย ต้องสร้างโปรแกรมใหม่ก็เลยยังไม่สร้างจะไปสกล ไปถามดูก่อนนะคะว่า จะทำยังไงจะได้คืนข้อมูลเก่าๆ ได้ไลน์ได้อะไรคืน จะได้คืนหรือเปล่าก็กำลังไปสกล ก็ขอบคุณนะคะขอบคุณมากๆค่ะ